อ่ะ มา วันนี้เราจะมาสอนเล่น สมัครหวังไอ้เว่ยป๋อกันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีแอป WeChat ก่อนเลย WeChat พอเรามีปุ๊บ เราก็กดเข้าไป แล้วก็กดไปที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดไปที่สมัครสมาชิกผ่านอุปกรณ์พกพา แล้วก็ ให้ใส่ชื่อนะคะ ให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้ เช่นเขาจะสมมุติเป็นชื่อนี้แล้วกัน
ไม่มีเขาจะได้ส่งไปให้ แต่ถ้าตะโกบ้านเพื่อนเขามีคนขาย
แล้วก็ ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะจ๊ะ
ลงในเฟซอ่ะ
แล้วก็รหัสผ่านอันเนี้ยเราจะสามารถตั้งเองได้เลย แต่ว่าจะแนะนำก็คือให้ตั้งเป็นตัวอักษรสลับกับตัวเลขนะคะ เช่นเขาจะเอาวันนี้อย่างนี้ แล้วก็กดยอมรับ ข้อกำหนดการให้บริการ
ตอนไหนแม่ซื้อของ บอก
แล้วก็กดไปที่ ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์
ใส่สองชั้นเลย ใส่สองชั้นเลยนะ เอาแอลกอฮอล์แขวนคอแทนพระเลยเม
รอแป๊บนึงนะ เน็ตค่อนข้างอันนี้เราก็ต้องเป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องอ่านแล้วก็ยอมรับแล้วก็ถัดไปนะคะ รอแป๊บนึงนะ ขั้นตอนนี้จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องแบบต่อไปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเกมให้เราเล่นใช่ไหมเกมต่อจิ๊กซอว์ พอเราต่อใกล้เสร็จปุ๊บเนี่ยมือเราต้องเร็ว มือเราต้องแบบเร็วมากๆ คือแบบก็คือเราแบบพอแบบกดต่อจิ๊กซอว์เสร็จปุ๊บเราต้องปิดเน็ตทันทีนะคะ เพื่อที่ถ้าไม่ปิดเน็ตเนี่ยมันจะสมัครยากนิดนึงนะ เราต้องปิดเน็ตทันที พอนี้นะ จะเป็นกดเริ่มไปปุ๊บ ทีนี้มันจะมีเกมจิ๊กซอว์ให้เราเล่น เราต้องวันนี้พอต่อจิ๊กซอว์มาปุ๊บลากปุ๊บ กดปิดเครือข่ายปุ๊บ พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ อันนี้คือปกติเราก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง รอประมาณ1นาทีก็ได้ พอได้แล้วปุ๊บ เปิดข้อมูลมือถือได้ เปิดเน็ตได้ เสร็จแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะฮะ ต่อไปเนี่ยเราต้องรอ รหัส SMS ส่งมานะคะ จะส่งเป็นโค้ดมานะคะ ซึ่งโค้ดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ของเราก็คือ 060363 นั่นเอง 060363 แล้วก็กดต่อไป พอกดต่อไปเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นการลงทะเบียนที่น่าสงสัยลองอีกครั้งในภายหลัง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ ให้กดตกลง ให้กดตกลงไปประมาณ 3 รอบ เนี่ยไม่ต้องตกใจ ให้กดตกลงไปประมาณ 3 รอบ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ทุกคนก็ต้องกดออก เสร็จแล้วก็กดคำว่าใช่ยืนยัน ทีนี้เราก็ไปสมัครเหมือนเดิมเลย สมัครอันนี้เหมือนเดิมเลย กดไปที่นี้ สมัครสมาชิกอุปกรณ์พกพา อันนี้เราก็ใส่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็อันนี้ก็จะทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แค่ขั้นตอนที่มันมีเกมจิ๊กซอว์ให้ต่อเนี่ย ไม่ต้องไปปิดเน็ตแล้วนะ ไม่ต้องไปปิดเน็ตแล้ว อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนปกติเลย พอถึงขั้นตอนนี้ก็กดเริ่ม แล้วก็กดเล่นเกมอันนี้ไปปกติ ไม่ต้องไปปิดเน็ตอะไรแล้ว พอเสร็จปุ๊บนี่ก็จะรอรหัสเขาหยิบส่งมา ซึ่งรหัสของเราก็จะเป็น 230366 230366 ซึ่งอย่างที่บอกว่ารหัสโค้ดที่มันมาเนี่ยมันจะมาไม่เหมือนกันนะ โอเค อันนี้น่าจะได้แล้วนะ รอแป๊บนึงนะคะทุกคน เน็ตมัน อันนี้ได้แล้ว อันนี้แสดงว่าได้แล้วนะคะ แล้วก็กดตกลงไปเลย แล้วก็อนุญาตก่อน โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ออกจาก WeChat แล้วก็ไปเข้าเว่ยป๋อเลยนะ เข้าเว่ยป๋อปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งนะ เน็ตค่อนข้างช้านะคะ เน็ตค่อนข้างช้า ซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกแล้วเราข้ามกดข้ามตรงนี้ไปได้เลย กดข้ามตรงนี้ไปได้เลย พอมานี้ ไม่ต้องตกใจนะ ว่ามันเป็นแบบจีนล้วน ทุกคนกดไปที่ login ตรงนี้ กด login แล้วก็อันเนี้ย ถ้าใช้วิธีเนี้ย มันจะยาก เราก็กดไปที่กดติ๊กตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ WeChat สีเขียวๆตรงนี้ แล้วก็ล็อกอินไปเลย แล้วก็ชื่อมิงมิง แล้วก็อันนี้ของเรา นะ แล้วก็กดเห็นด้วยไปเลย แบบหนึ่งนะเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาติ๊กตรงนี้นะคะ โอเค ติ๊กไปเลย เราก็ต้องมาเล่นเกมจิ๊กซอว์กับเขานิดนึง โอเค โอเค แล้วก็อันนี้จะมาให้เขาเลือกตามความสนใจของเราเนี่ย ซึ่งอันนี้เราจะอ่านไม่ออกนิดนึง แต่ว่าเรามีทริคค่ะ เรามีทริคค่ะทุกคน ก็คือเราจะมาติดตามแบบพวกดาราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องเลื่อนไปอันที่ 3 นับจากตรงนี้นะ อันที่ 3 นับจากอันนี้ เลือกไปอันที่ 3 ก็คือเราจะมาเลือกตรงอันนี้ เนี่ย เลือกตรงนี้นะ เลือกตรงนี้ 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 แบบวงไป แล้วก็มันจะเป็นอันนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปเลือกอันนี้เลย 3 ตัว อันนี้เอาตามที่เขาเลือกนะ นั่นก็จะเป็นแบบพวกดาราอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็กด continue ไปเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างดาราที่เราจะติดตามนะ อันนี้ถ้าเราไม่อยากติดตามคนไหนเราก็ เอาออกได้ เช่นเราไม่อยากติดตามคนนี้ เราก็กดออกไปได้ เสร็จปุ๊บ แล้วก็กดอันนี้เลย สำเร็จค่ะทุกคน เราทำได้แล้วนะคะทุกคน มาเราจะยกตัวอย่างการติดตามอันนี้ เช่น เราจะสมมติว่าเราสมมติเป็นหวังอี้ป๋อก็แล้วกัน หวังอี้ป๋อ แล้วก็กดไปที่ตรง discover ตรงอันนี้ไปเลย นะก็กดอันนี้ไปก่อน กดอันนี้ไปก่อน แล้วก็กดออก แล้วก็กดไปที่ตรงค้นหา แล้วก็พิมพ์ ชื่อ เว่ยป๋อของหวังอี้ป๋อก็คือ UniQ แล้วก็พิมพ์ตัว U ไปเลย ถ้าเป็นคนดังเนี่ย มันจะขึ้นให้แล้ว เห็นไหม เช่นอันนี้ UniQ หวังอี้ป๋อ อันนี้ก็จะเป็นของหวังอี้ป๋อ นะคะนี่ก็จะเป็นอันนี้เลย ก็จะเป็นอันนี้เลย เสร็จปุ๊บถ้าเราจะกด follow ติดตามเราก็ต้องกดตรงปุ่มสีเหลืองๆนี้ กดติดตามไปเลย อันนี้ก็จะขึ้นเป็นคนอื่นที่แนะนำนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของพี่จ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่จ้าน อันนี้ก็เป็นเซียวจ้าน ถ้าเราจะติดตามก็ตามเดิมเลยจ้ะ สเต็ปเดิม ตรงนี้ โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการสมัคร